สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นวัตถุมงคลเหรียญท้าวเวสสุวรรณพัฒนบดีรุ่นเบิกฟ้าประทานทรัพย์นะครับผมของหลวงปู่คำแพงปุณชินะครับวัด หนองบัวคำแสนอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับนี่ฮะด้านหลัง เป็น ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมที่ทำการจัดสร้างโดย พระ ในสายธรรมยุตนะครับผมโดยมากแล้วก็จะเป็น วัดในสายมหานิกายเป็นส่วนใหญ่นะครับผมอันนี้จะทำพิธีเบิกฟ้าประทานทรัพย์นะครับผม เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของวัตถุมงคลรุ่นเบิกฟ้าประทานทรัพย์รูปท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับผมมีความ สวยงามนะครับผม เป็นเหรียญรูปอาร์มนะครับผมขนาดกว้าง3เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูง จากมุมแหลมด้านล่างนะครับผมจนถึงยอดแหลมด้านบนนี่อยู่ที่ 3.5 เซนติเมตรนะครับตรงกลางก็จะเป็นรูปของท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมซีกซ้ายมือเรา ขวามือขององค์ท้าวเวสเนี่ยนะครับผมจะเป็นลักษณะของ ปางอสูรนะครับผมก็คือเป็นรูปยักษ์นะครับผมส่วนด้านขวามือเราทางฝั่งซ้ายขององค์ท้าวเวสนะครับผมก็จะเป็นปางเทพบุตรนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นทั้งเมตตามหานิยมแล้วก็ มหาปราบในตัวนะครับผมอักขระลายยันประกอบนะครับผม เขียนเวสสพุทธะนะครับผมก็จะเป็นหัวใจท้าวเวสนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณโนในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมถือตะบองนะครับผมถือสาตาวุธที่ใช้ในการปราบอสูรนะครับผมแล้วก็มีลวดลายกนกนะครับผมประกอบเหรียญค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมเนื้อหาที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับผมแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า ในการจัดสร้างในมีเนื้ออะไรบ้างนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีเนื้อ ทองคำมีเนื้อเงินเนื้อนวะด้วยหรือเปล่านะครับผมอันนี้ ผมได้รับมา จากการทำบุญนะครับผมก็ได้รับมาแบบนี้เลยนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะมีเหรียญเนื้ออื่นๆด้วยนะครับผมนี่ฮะขอบทำเป็นยกขอบแบบ2ชั้นนะครับผมพื้นเหรียญ เรียบนะครับ นี่ฮะ มาดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะมีชื่อรุ่นเบิกฟ้าประทานทรัพย์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น พระคาถาโมรปริตนะครับผมเป็นความตอนหนึ่งของ พระคาถาที่เรียกว่า นกยูงทองนะครับผม นี่ฮะเขียน เป็นค่อนข้างที่ยาวนะฮะปกติจะมีอยู่แค่2บรรทัดนะครับผมแต่สำหรับเหรียญนี้นำมาบรรจุไว้ถึง4บรรทัดนะครับผมอ่านว่านะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะครับ ด้านล่างถัดมาก็จะเขียน หลวงปู่คำแปงปุณณิชินะครับผม แล้วก็ ด้านล่างสุดนะครับผมเขียนวัดหนองบัวคำแสนอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ นี่ก็จะมีการต่อโค้ดเป็นรูป ตะบองนะครับผมเป็นรูปอาวุธของท้าวเวสสุวรรณนะครับผมแล้วก็มีซีรีส์และ number สำหรับเหรียญนี้อยู่ในลำดับหมายเลขที่22นะครับนี่ฮะแล้วก็ ฝั่งขวามือนะครับผมต่อโค้ดเป็นตัวสะนะครับผมในอักษรขอมนะฮะ นี่เหรียญค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมเป็นเหรียญปั๊มแบบไม่มีหูเหรียญนะครับผม ขอบตัดข้างก็จะเป็นขอบตัดข้างรุ่นใหม่นะครับผมเพราะเป็นเหรียญที่ เพิ่ง สร้างขึ้นใน ไม่นานมานี้นะครับผม ประมาณปีพ.ศ. 2565 นี้เองนะครับผม หลวงปู่คำแปงปุณชินะครับผมท่านก็เป็นพระในสายปฏิปทาของหลวงปู่มั่นนะครับผมท่านเคยปฏิบัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสาย พระกรรมฐานที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นหลวงปู่พรหม จิรปุญโญนะครับผม หลวงปู่ลี ฐิตธัมโมนะตลอดจนถึงเข้าพรรษาแล้วก็ได้จำพรรษาปฏิบัติครูบาอาจารย์ต่างๆหลายครูบาอาจารย์นะครับผมพร้อมถึงรับนิสัยจากท่านนั้นๆด้วยนะครับผมเช่น หลวงปู่ สมภารปัญญาวโรหลวงปู่อุดม ยานละโตนะครับผม ปุณณิชินี่ ฉายาของหลวงปู่คำแปงเนี่ยฮะท่านก็จะหมายความว่าผู้เติมเต็มผู้บริบูรณ์นะครับผม ปัจจุบันนี้หลวงปู่คำแปง ปุณชินะครับผมสิริอายุ83 ปี 63 พรรษานะครับผม ประวัติความเป็นมาของท่านนี่ท่านก็ อยู่ปฏิบัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายพระกรรมฐานมาหลายองค์นะครับผมพอมีอายุมากขึ้นแล้วท่านปฏิบัติสมณธรรมมาจนถึง อายุเยอะนะครับผมก็ได้มาพำนักปัจจุบันอยู่ที่วัดป่าหนองบัวคำแสนนะครับผมในสมัยเมื่อก่อนนี้ท่านก็อาจจะจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำหมาฮอดจังหวัดเลยนะครับผมแล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่ วัดป่า พรไพวันนะครับผมอยู่ที่นากลางนี่แหละครับผมจนกระทั่งปัจจุบันก็ อยู่วัด หนองบัวคำแสนนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณของ ในสายพระกรรมฐานนี่ผมเชื่อว่ามีความพิเศษนะครับผมเพราะเราจะสังเกตว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายพระกรรมฐานเนี่ยไม่ว่าวัด ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะตั้งอยู่ที่ใดนะครับผมจะเห็นได้ว่ามีลาภสักการะ มีคนเข้าไปเดินทางเข้าไปแทบจะเรียกว่าหัวกระไดไม่แห้งเลยนะครับผม อยู่ที่ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาอยู่ในป่าอยู่ในอะไรนะฮะจะสังเกตได้ว่าความเจริญของวัดมีศรัทธาจากสาธุชนนะครับผมหลั่งไหลเข้าไปค่อนข้างที่จะมากนะครับผมแล้วก็ เมืองหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีเองนะฮะสองเมืองนี้นะฮะถือได้ว่าเทพประจำเมืองนี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณโนโดยตรงเลยนะครับผมถ้าใครจะไปที่ ดูที่ศาลหลักเมืองของจังหวัดอุดรธานีก็จะทราบได้เลยนะครับผม เสาหลักเมืองศาลหลักเมืองนะครับผมเทพที่สถิตอยู่ที่นั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมโดยตรงเลยนะครับผมเป็นเทพที่เรียกได้ว่า ในปีนี้ในยุคนี้นะครับผมท่านมี พลานุภาพนะครับผมที่จะอำนวยผลพรชัยให้แก่ ผู้ศรัทธา แก่ท่านได้นะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้ในเทปหน้านะครับผมถ้าได้ วัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่คำแพงหลวงปู่คำแปลงปุณชิอีกนะครับผมก็จะนำมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆอีกนะครับผมสวัสดีครับ